สวัสดีค่ะครูปาวสวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ครูปาวทำอะไรคะกับน้องฟง
มาออกแบบทรงคิ้วค่ะ
อันนี้นะคะ น้องฟงเป็นอะไรคะมีตำแหน่งอะไรเอ่ย
อ๋อเป็นผู้อำนวยการกองประกวดของมิสแกรนด์พิษณุโลกแล้วก็อุตรดิตถ์ปีนี้นะคะ
โอ้โหนี่นะคะ คุณฟงนะคะ เป็นสาวสวยแห่งเมืองนะคะพิษณุโลกสองแควนะคะ
ของแขวง
วันนี้ครูปาวเอาขอดู before หน่อย เมื่อกี้นะคะ น้องฟงเขียนคิ้วมาเอง เขียนคิ้วมาเอง คือน้องฟงสวยมากอ่ะเฮ้ยต้องประจานเอาไม่ใช่
เขินอ่ะ
<laughs> ต้องให้ดูว่าเมื่อกี้อาจารย์พูดกับน้องฟงว่าน้องฟงสวยได้อีก
ใช่ค่ะ
จำคำพูดได้ไหมเราสวยได้อีก นี่คือเขียนคิ้วมาเองนะคะ มันจะเป็นแบบนี้ หน้าตาสวยมากแต่เขียนคิ้วมาเองเป็นแบบนี้ พอปุ๊บมาตัดภาพมาทางนี้ค่ะ เป็นไงคะ
อย่างนี้
ตัดภาพ
ดูพี่ฟง
สวยงามมากค่ะ
ดูพี่ไก่ดูพี่ไก่
สวยงามมากค่ะสวยงามมากใช่
เหมือนพี่ไก่ไหม สวยได้อีก บอกเขาแล้วเมื่อกี้คำพูดเนี้ย
ใช่นี่คือคิ้วเมื่อก่อนของพี่เลยแต่ตอนเนี้ย
<laughs>
สวยมากค่ะลูก
สวยได้อีกอ่ะอันนี้ดูดิดูดิดูเห็นไหม
สวยมาก
ต่างกันเลย
ดูคิ้วเขาต่างกันเลย นี่แหละคือการแล้วสักต้องสักแบบนี้ด้วยสักได้แบบนี้เลย
ค่ะ
ถ้าสักก็สักแบบนี้เลย คือตื่นมาสวยเราจิกหาให้คมตรงนี้แค่ปัดฟุ้ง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 เอา
ค่ะ
เห็นไหม before before ดูเต็มหน้ามีรูปเต็มหน้าอีกไหม
เต็มหน้าแต่ว่าไม่ได้ถอดแมสนะคะ
โอเค เห็นไหมมันจะดำๆใหญ่ๆ
ค่ะ
เห็นไหมคะเนี่ยค่ะเมื่อกี้
หัวคิ้วจะเล็ก
หัวคิ้วจะเล็กๆมงกุฎจะใหญ่ๆ อันนี้ before and after ชัดเลย before and after ชัดเลยนะคะ นี่แหละค่ะ สวยมากค่ะครู สวัสดีค่ะครูปาว สวัสดีค่ะนะคะ
ๆสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
นี่แหละค่ะ ชอบไหมคะ ชอบไหม
ชอบค่ะ
ชีวิตง่าย
รู้
วันนี้จะพามิสแกรนด์นะคะ ไปทัวร์เนี่ยที่อะไรนะคะ จังหวัดนนท์และปทุมธานีกันนะคะ วันนี้นะคะ แล้วก็ได้เกียรติมากๆมาเยี่ยมเราถึงโรงเรียนนะคะ มิสแกรนด์มาเยี่ยมเราถึงโรงเรียนทั้งสองท่านด้วยกัน ไปไหนแล้วล่ะ
น้อง
ไอ้น้องสวยๆไปไหนแล้วเมื่อกี้หายไปไหนละ
ออม คุยโทรศัพท์แล้ว
โอเคค่ะครูเปาได้ออกแบบคิ้วให้คุณฟงแล้วเนี่ยเห็นชัดเลยว่าสวยทีนี้กันละ วันนี้นะคะเราจะมีการถ่ายทำรายการทีวีด้วยนะคะ เดี๋ยวช่างกล้องกำลังมานะคะมิสแกรนด์นะต่อไปนี้โรงเรียนเราจะมีแต่คนสวยๆเดินเข้ามาในที่โรงเรียนนะคะ โดยน้องฟงเป็นคนพามา
ได้เลยค่ะ
กับพี่ไก่นะคะ โอเคนะคะ ถ้าสนใจอยากจะสวย อยากมาลองออกแบบทรงคิ้วกับครูปาวนะคะ ตอนนี้เปิดโปรคือไม่คิดตังค์เลย
ออกแบบ
ออกแบบฟรีปกติออกแบบ400-800นะคะ
โอ
แค่อ้อกแบบทรงคิ้วอย่างเงี้ย800ถึง1,000 บาท อันนี้คือตอนนี้ครูปาวออกแบบฟรี มาเขียนคิ้วฟรีที่โรงเรียนเราได้ค่ะ ทั่วประเทศไทยอยากมาได้เลยสาขาเมืองทองธานีหรือกทมนี่แหละ กรุงเทพกับอุดร
ค่ะ
ครูปาวอยู่อุดร 16ถึง31ครูปาวอยู่อุดรนะ 16ถึง31แต่ต้นเดือนอยู่ที่นี่อยู่เมืองทองธานีนะคะ แบ่งกันคนละครึ่ง2สาขานะคะ ออกแบบฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครูปาวเนาะ
ใช่ค่ะ
มีค่าใช้จ่ายเลยนะคะ แต่ถ้าสมมติจะสักค่อยว่ากันอีกที
มีทั้งสักแล้วก็
นะคะ ปกติครูปาวออกแบบ800ถึง1,000 บาท ค่าออกแบบเฉยๆเนี่ย ค่าวาดคิ้วอย่างเงี้ยให้ดู
เพราะว่ามันเป็นศิลปะค่ะแล้วมันเป็นภาพ
กันให้ดูนู่นนั่นใช่ค่าวิชา
ตาเนาะใช่ค่ะ
ค่าปากกา ค่าดินสอ ค่าใบมีดนะ ออกแบบปกติเราจะคิดกัน800ถึง1,000 บาท วันนี้ครูปาวออกแบบฟรีช่วงนี้ เดือนมีนาถึงเมษายน ออกแบบฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่าย ทักเข้ามาได้นะคะ สอนการเขียนคิ้วด้วย โดยครูปาวนะคะ สวยแค่ไหนถามใจเธอดู อันนี้ทรงคิ้วทรงดาบนะคะทรงปีกนกดาบทรงวัยรุ่น
ทรงวัยรุ่น
คือหน้าตาต้องดีอ่ะ ต้องดีจริงๆทำคิ้วทรงนี้ได้ ถ้าคนแก่ก็จะเป็นโค้งๆขึ้นมาอย่างนี้เล็ก
เชิดขึ้นไป
เชิดๆเล็กๆโค้งๆอย่างนี้
อืม
คนแก่เป็นอย่างนี้ แล้วเล็กๆกว่านี้ ถ้าเป็นวัยรุ่นเป็นแบบนี้ เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นทรงคิ้วเราจะมีทั้งหมด4ทรงเหมาะกับโครงสร้างหน้าแต่ละคน ไม่ใช่ว่าใครๆก็สักทรงเดียวกันได้ไม่ใช่นะ อันนี้เป็นคิ้วฝังฝุ่นค่ะ คือทำอารมณ์แบบสักเหมือนเขียนคิ้วอะเนี่ย อารมณ์สักเหมือนเขียนคิ้วแบบนี้เลยนะคะ โอเค ถ้าสนใจจะออกแบบทรงคิ้วหรือจะสักกับครูปาว ครูปาวสักอยู่ที่ 7,900 ถึง 9,900 ถ้างานแก้ 15,000 ถึง 25,000 แล้วแต่เนาะว่างานแก้งานใหม่งานเก่า ส่วนครูใหม่ๆก็สตาร์ทที่ 1,500 1,500 ถึง 7,900 ครูใหม่นะ ลงครูเรามี 18 ท่าน ถ้าเป็นสาขาอุดรก็ 4 ท่าน สาขาเมืองทองก็ 18 ท่าน <laughs> รวมอาจารย์นกแก้วด้วยนะคะ สนใจก็ทักอีไลน์บอกครูปาวเข้ามาได้หรือเบอร์โทร 0802465449 สวัสดีค่ะ สวัสดีขอบคุณมากน้องฟงสวัสดีค่ะ